ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น พี่น้องน่าจะเคย ได้ยินเรื่องราวที่ข้าพเจ้าจะเล่าให้ฟังเหล่านี้มาบ้างแล้ว และบางท่านอาจจะคุ้นเคยกับเรื่องเหล่านี้ดี หลังจากที่จักรพรรดิองค์หนึ่งของออสเตรีย ได้ฟังการแสดงก็กล่าวแก่นักเปียโนคนหนึ่งว่าการเล่นเปียโนของคุณ มีตัวโน้ตเยอะมากจนเกินไป และชายที่ถูกตำหนิเล็กๆน้อยๆคนนี้มีชื่อว่า วอล์ฟกัง อามาเดอุส โมซาร์ท ครั้งหนึ่งนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้นที่มีชื่อว่าไซมอน นิวคอมกล่าวกับคนสองคน ว่า เครื่องยนต์ที่มีมวลหนาแน่นกว่าอากาศไม่มีทางจะลอยขึ้นไป ไม่มีทางเป็นไปได้ แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เพียงไม่กี่ปีหลังจากคำกล่าวนั้น พี่น้องตระกูลไรท์ก็ประสบความสำเร็จในการประดิษฐ์ เครื่องยนต์ที่ลอยขึ้นไปบนอากาศได้เป็นครั้งแรก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง บริษัทเพลง Decca Records เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงของประเทศอังกฤษ ได้ฟังการบันทึกเสียงของวงดนตรีวงหนึ่งจึงได้บอกกับกลุ่มนักดนตรีคนหนุ่มเหล่านี้ว่า เราไม่ชอบเสียงของพวกคุณเลย นักดนตรีกลุ่มนี้จึงออกไปจากค่ายนี้และวงดนตรีที่ถูกไล่ออกจากที่นั่นไปมีชื่อว่า The Beatles ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้จัดเพลงคนหนึ่ง บอกกับเด็กหนุ่มคนหนึ่ง คุณกลับไปขับรถไถซะ ในเวลาไม่นานหนุ่มน้อยคนนี้มีชื่อเสียง เขาชื่อว่าเอลวิส เพรสลีย์ นานมาแล้วในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ครูในโรงเรียนแห่งหนึ่งบอกกับเด็กชายวัยสิบขวบว่าคุณไม่มีทางจะเป็นอะไรไปได้มากกว่านี้แล้วคุณคงเป็นเด็กที่สมองทึบตลอดไป เด็กคนนี้อาศัยอยู่ที่เมืองมิวนิก ประเทศเยอรมนี เขาคืออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ จากเรื่องราวเหล่านี้เราจะเห็นได้ชัดว่าความเชื่อนั้นมีพลังมหาศาลและช่วยให้ผู้คนได้ค้นพบตัวเองและบรรดาคนที่ได้สนับสนุนคนเหล่านี้ ก็ได้ทำให้พวกเขาได้จำเริญก้าวหน้าขึ้น เมื่อข้าพเจ้าเดินทางเข้าไปยังห้องประวัติศาสตร์ของคริสตจักรที่หนึ่งเชียงใหม่ ก็จะพบกับรูปภาพต่างๆมากมาย รวมทั้งอุปกรณ์ที่อยู่ที่นั่น ซึ่งห้อมล้อมไปด้วยบรรพชนและวีรชนแห่งความเชื่อ ซึ่งเป็นพยานชีวิตคริสตจักรของเราทั้งหลาย ซึ่งในฮีบรูบทที่สิบเอ็ดที่เราได้อ่านบางส่วนไปแล้วนั้น ได้ยกตัวอย่างบรรดาคนที่มีความเชื่อจากพันธสัญญาเดิม รวมทั้งสิ้น สิบหก คน และกับบรรดาผู้เผยชนะอื่นๆอีก ข้าพเจ้าอยากจะกล่าวเพียงบางคนที่เป็นตัวอย่าง ซึ่งพี่น้องสามารถไปอ่านเองได้ อย่างเช่นอาเบล ผู้ถวายเครื่องบูชาที่ดีที่สุด เอโนก ผู้ดำเนินไปกับพระเจ้าและไม่เห็นความตาย โนอาห์ผู้ต่อเรือตามคำสั่งของพระเจ้า แม้ว่าเขาไม่เคยเห็นฝนและน้ำท่วมมาก่อน อับราฮัมผู้ออกเดินทางด้วยความเชื่อตามการบัญชาของพระเจ้า ซาราภรรยาของเขาผู้ให้กำเนิดบุตรในวัยชรา เมื่อเราอ่านมาถึงโมเสส ผู้ปฏิเสธฐานะ ตำแหน่ง ทรัพย์สิน และการเริงสำราญในโลกใบนี้ เพื่อจะร่วมทุกข์กับประชากรของพระเจ้า และยังมีเหล่าผู้ชนะและบรรดาผู้เชื่ออีกมากมายณที่นั่น ในฮีบรูนั้นได้บันทึกคำว่าความเชื่อถึง สามสิบสาม ครั้ง และถูกพบในบทที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ ครั้งด้วยกัน เราเห็นความเชื่อในมิติต่างๆจาก สิบหก คนนี้อย่างไรบ้าง ประการที่หนึ่ง พวกเขามีความเชื่อที่มั่นคง หรือความเชื่อของพวกเขามีตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างทาง ตั้งแต่เขาได้เริ่มเชื่อพระเจ้า พวกเขายังคงรักษาจนถึงตอนสุดท้ายของชีวิตของพวกเขา พวกเขาต่างเป็นตัวอย่างที่ประคับประคองชีวิตให้ดำเนินตามน้ำพระทัยพระเจ้า แม้ว่าชีวิตจะผ่านอะไรมาก็ตาม ไม่ว่าเขาจะมีความผิดพลาดในชีวิต มีปัญหา มีอุปสรรค แต่พวกเขายังยืนยันที่จะเชื่อในพระเจ้าอย่างมั่นคง ประการที่สอง พวกเขามีการเชื่อฟังทำตามสิ่งที่พระเจ้าบอกให้พวกเขาทำ ความเชื่อกลายเป็นความจริงเมื่อพวกเขาได้ลงมือทำ เขาตัดสินใจ แม้ว่าจะมีการท้าทาย มีความยากลำบาก แต่เขาทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อพระเจ้า ประการที่สาม เขามีความเชื่อแม้ยังมองไม่เห็น ความเชื่อทำงานในลักษณะนี้เป็นความหวังที่พวกเขามีอยู่ในพระเจ้าตามการทรงเรียกและสิ่งต่างๆเมื่อเริ่มต้นนั้นเขายังไม่เห็นสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น แม้แต่น้อย แต่เขาทำตาม นิมิต ความฝันสิ่งที่พระเจ้าบอกให้กับพวกเขาทำ เพื่อที่เขา จะช่วยตัวเขาเอง ช่วยครอบครัว ช่วยชุมชนที่เขาอยู่ ช่วยสร้าง ให้บรรดาผู้ที่อยู่รอบข้างมีความเชื่อมากยิ่งขึ้น ประการที่สี่ พระคัมภีร์ได้ชี้ประเด็น จุดสูงสุดของภูเขาแห่งความเชื่อนั้นอยู่ที่ไหน อยู่ที่การเชื่อในพระเยซูคริสต์และความเชื่อขององค์พระเยซูคริสต์นี่คือหัวใจของหนังสือฮีบรู คือการเชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์และเชื่อว่าสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำนั้นเป็นแบบอย่างกับเราทุกคนได้อย่างดี และพระคัมภีร์ได้หนุนใจเราทั้งหลายว่าขอให้เรา ยังคงวิ่งแข่งด้วยความทรหดอดทน ในการแข่งขันที่อยู่ตรงหน้าเรา ให้จับตามองที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้า ผู้บุกเบิกความเชื่อ ผู้ทำให้ความเชื่อสมบูรณ์ พระองค์ทรงสู้ทนต่อกางเขน เพื่อความยินดีที่อยู่ตรงหน้าพระองค์ ทรงถือว่าความอับอายนั้นไม่เป็นสิ่งที่สำคัญ พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างกับเราทั้งหลาย ในความอดทนในความมุ่งมั่นจนประสบความสำเร็จตามน้ำพระทัย ของพระเจ้า ประการที่ห้า ความเชื่อ ต้องเป็นสิ่งที่ได้รับการพิสูจน์และถูกส่งต่อ เราจะเห็นว่าเมื่อเราทั้งหลายยืนยันความเชื่อในพระเจ้า เราก็เป็นพยานของพระองค์โดยอัตโนมัติ ด้วยการดำเนินชีวิต ไว้วางใจในพระเจ้าและพระเจ้าทรงปรับเปลี่ยนพระเจ้าทรงสร้างเรา ให้มีผลที่เกิดขึ้นคือผลขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงทำงานในเราและท่ามกลางเราทั้งหลาย คนที่มีความเชื่อก็จะมีผลกระทบกับคนที่อยู่รอบข้าง บางครั้ง ก็อาจจะเป็นผลกระทบในแง่บวกคนรอบข้างรู้สึกหนุนใจพึงพอใจ และในบางครั้งอาจจะมีผลกระทบในด้านลบด้วยเมื่อมีการตัดสินใจหรือมีการดำเนินชีวิตที่ไม่สอดคล้องกับความต้องการของผู้คน เมื่อเราอ่านฮีบรูบทที่สิบเอ็ด ในนั้น ถูกบันทึกว่า แม้ว่าอาเบล ตายไปแล้ว แต่โดยความเชื่อท่านจึงยังพูดอยู่ อีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าอาเบลตายไปแล้ว แต่โดยความเชื่อท่านจึงยังพูดอยู่ เราบรรพบุรุษแห่งความเชื่อวีรชนแห่งความเชื่อเหล่านี้ไม่ได้เริ่มต้นที่ อาดัมหรือเอวา จากมุมมองของผู้เขียน ฮีบรู แต่เริ่มต้น โดยบุคคลที่ถูกฆาตกรรม คนแรก ในพระคัมภีร์ คืออาเบล เหตุการณ์นี้เองทำให้ข้าพเจ้าได้ระลึกถึงสองคนแรกที่ได้พลีชีพเนื่องด้วยความเชื่อของพวกเขา นั่นก็คือหนานชัยและน้อยสุญญะหรือน้อยสุริยะ เสียงแห่งความชอบธรรม จากความเชื่อของพวกเขายังคงพูดอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปีผ่านไป นับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายน ปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า เป็นวันที่คริสตจักรได้สูญเสียพี่น้อง ที่ถูกประหารชีวิตเนื่องด้วยความเชื่อ ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เมื่อเราประมวลจากการอ่านหนังสือหลายๆเล่ม อย่างเช่นชีวประวัติของศาสนาจารย์ดาเนียลแม็กกิวลีคริสตจักรของเราจัดทำโดยใช้ชื่อว่าทูตของพระคริสต์ เมื่อเราอ่านจากหนังสือเก้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคริสตจักรที่หนึ่งเชียงใหม่หรือแม้แต่หนังสือหนึ่งร้อยห้าสิบปีคริสตจักรที่หนึ่งเชียงใหม่มรดกและความหวัง พอจะประมวลเหตุการณ์ต่างๆคร่าวๆอย่างนี้ว่า น้อยสุญญะและหนานชัยท่านทั้งสองมีความสนใจในเรื่องของพระเจ้า ท่านได้ตัดสินใจรับบัพติศมาได้ไม่นานนัก หลังจากนั้นท่านก็ได้เผชิญกับการถูกปองร้าย จนถึงกระทั่งประหารชีวิต น้อยสุญญะเข้ารับบัพติศมาได้เพียงหนึ่งร้อยสามสิบห้าวันเท่านั้น ส่วนหนานชัยก็เพิ่งรับบัพติศมาได้สี่สิบห้าวัน แท้จริงพวกเขามีความกลัวในสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะเนื่องจากน้อยสุญญะ เป็นคนใกล้ชิดเป็นลูกน้องของเจ้าหลวง เขาเป็นหมอพื้นบ้านประจำหมู่บ้านมีหน้าที่เป็นผู้เลี้ยงดูฝูงวัวฝูงควายของเจ้าด้วย เขาจึงได้รับการยกเว้น การถูกเกณฑ์แรงงานและการเสียส่วยต่างๆส่วนหนานชัย ท่านเป็นอดีต เจ้าอาวาสวัดแม่ปูคา หลังจากท่านลาสิกขาบทแล้วท่านยังทำหน้าที่ปัดกวาดทำความสะอาด ที่วัดนั้น ท่านได้รับการยกเว้นการเสียส่วยต่างๆด้วยเช่นเดียวกัน และท่านเป็นครูสอนภาษาพื้นเมืองให้แก่อาจารย์วิลสัน คำสั่งให้ประหารทั้ง น้อยสุญญะและหนานชัย ก็เป็นที่รู้กัน ทั้งในหมู่บ้าน และเมื่อเขาทราบ เขาก็ไม่ได้บอกให้กับมิชชันนารีทั้งสอง แต่เขาได้ไปลาไกลๆโดยวันที่ห้ากันยายนน้อยสุญญะ เดินทางไปร่วมนมัสการพระเจ้าเขารับมหาสนิท อาจารย์วิลสันเป็นคนให้ณวันนั้น ส่วนหนานชัยหลังจากทราบข่าวร้ายว่าตนเองจะต้องเผชิญกับอะไร ท่านก็เดินทางไปพบกับอาจารย์วิลสันในบ่าย วันที่เก้ากันยายน ท่านนอนพักที่นั่นสองคืน วันที่สิบเอ็ดท่านก็จากไป เมื่อท่านหายไป หลายต่อหลายวัน เป็นสิ่งที่ผิดปกติ พ่อครูวิลสัน ก็ได้ไปที่บ้านแม่ปูคา ในวันที่ยี่สิบเจ็ดวันที่ยี่สิบกันยายนนั้น ได้ไปหาภรรยาเขาที่บ้านแต่สามีไม่อยู่ที่นั่นแล้วไปหาบ้านของน้อยสุญญะพบแต่ภรรยาและลูกๆของเขา มิชชันนารีทั้งสองมาทราบความจริงภายหลังในวันที่ยี่สิบหกกันยายน เมื่อเพื่อนบ้านของทั้งสองที่เป็นชาวเงี้ยว ได้เล่า กับมิชชันนารี วันที่สิบสี่กันยายน พวกเขาถูกจับก่อนหน้านั้นหนึ่งวัน เป็นเวลาถึงยี่สิบชั่วโมง ที่เขาถูกคุมตัว ทั้งสองถูกใส่ขื่อคาเอามือไพล่หลังเอาเชือกร้อยที่หูให้นั่งยองๆโดย ก้นไม่ได้แตะพื้น ทั้งสองถูกนำไปประหารที่ป่าเล็บแมวบ้านแม่ปูคา ยิ่งไปกว่านั้นยังมีคำสั่งให้ตามตัวอีกห้าคน ที่รับบัพติศมานั้น ได้แก่หนานอินตะ นายบุญมาแสนยาวิชัย ปู่สางและน้อยคันธา และมีอีกหนึ่งคนที่ยังไม่ได้รับบัพติศมาในพระเจ้า แต่เขาเป็นเพียงผู้สนใจนั่นคือหนานนันตา พี่น้องที่รักเมื่อกลับไปที่ก่อนการจะถูกประหารชีวิต หนานชัยได้ฝากฝัง ให้ไปบอกกับมิชลีว่าที่เราต้องตายไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลย นอกจากที่เรายังเชื่อในพระเจ้า ทั้งสองเป็นผลแรกแห่งความเชื่อเป็นวีรชนแห่งความเชื่อผู้ที่เสียชีวิต และความชอบธรรมของพวกเขาที่มีในพระเจ้าได้ถูกหว่านเมล็ด ลงพื้นแผ่นดินที่เราได้อยู่อาศัยที่เราได้เชื่อวางใจในพระเจ้าแห่งนี้ พี่น้องสามารถอ่านหนังสือต่างๆที่ข้าพเจ้าระบุไว้เบื้องต้นหรือแม้แต่ ดูรูปที่ห้องประวัติศาสตร์ต่างๆที่คณะทำงานได้จัดเรียงเอาไว้ สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นที่เราอาจจะได้เรียนรู้ร่วมกัน นั่นก็คือ ผู้สนใจคนนั้นที่มีชื่อว่าหนานนันตา แม้ว่าเขาเป็นเพียงผู้สนใจ เขาก็ถูก ตามล่า สิ่งที่เขาทำก็คือ เขาหนีจากบ้านของเขาไปในทันที โดยไม่ได้ล่ำลา กับครอบครัวของเขา เขาเดินทางขึ้นไปทางเหนือไปเชียงตุงไปมะละแมงของประเทศพม่าเขาพเนจรทั่วไปเป็นเวลาอย่างน้อยถึงเก้าปี แล้วท่านก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ไปทางเหนือแต่กลับมาจากทางจังหวัดตาก เนื่องด้วยความสนใจในเรื่องของพระเจ้า ท่านเอาพระคริสตธรรมคัมภีร์จากพระกิตติคุณมัทธิวติดตัวท่านไปด้วย และเมื่อท่านกลับมาก็พบว่าครอบครัวของท่านยังไม่ได้มีครอบครัวใหม่ และท่านได้เริ่มเรียนรู้เรื่องของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นจนรับบัพติศมาและรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรเชียงใหม่ ท่านเป็นศิษยาภิบาลคนแรกของคริสตจักรของเรา พี่น้องที่รัก เมื่อเรากลับมาทบทวนเรื่องราวในพระคัมภีร์ ในฮีบรูบทที่สิบสองได้บอกกับเราทั้งหลายว่า เพราะฉะนั้น เมื่อเรามีพยานมากมายอยู่รอบข้างอย่างนี้แล้ว ขอให้เราละทิ้ง ทุกอย่างที่ถ่วงอยู่ และบาปที่เกาะแน่น ขอให้เรายังคงวิ่งแข่งด้วยความทรหดอดทน ในการแข่งขันที่อยู่ตรงหน้าเรา พี่น้องที่รักในพระคัมภีร์ได้หนุนใจว่า ให้เรามองที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ที่ทำให้ความเชื่อของเราสมบูรณ์ นั่นก็แปลว่า จะมีวันที่เราสั่นคลอน จะมีวันที่ความเชื่อของเราไม่ครบถ้วน เราจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาพระเจ้าตลอดเวลาอย่างเต็มที่ และให้พระเจ้าเติมชีวิตของเราความเชื่อของเราให้เต็ม เป็นวิธีการที่พระเจ้าเรียกร้องให้เราติดสนิทกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ให้เรากลับมาทบทวน โดยเฉพาะ เรามีความเชื่อที่มั่นคง เรามีความเชื่อที่ทำตามน้ำพระทัยพระประสงค์ของพระเจ้า เรามีความเชื่อมีความมุ่งมั่น แม้เรายังไม่เห็น สิ่งนั้นเกิดขึ้น เรามีความเชื่อสูงสุดในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า และเราจะส่งต่อความเชื่อของเรา ด้วยการดำเนินชีวิตในองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เรามีพยานมากมาย เป็นเหมือนหมู่เมฆที่ห้อมล้อมเราเอาไว้ เพื่อยืนยันว่าเราจำเป็นที่จะต้องเชื่อวางใจในพระเจ้าต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น และเราจะได้พบกับสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาเอาไว้กับเรา เมื่อเรามีความอดทนจนถึงที่สุด ให้เราได้อธิษฐานด้วยกันนะครับข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระองค์เป็นพระเจ้าที่ไม่เปลี่ยนแปลง พระองค์ยังทรงเป็นเหมือนเดิมในเวลาวานนี้ วันนี้ และตลอดไปเป็นนิจกาล ข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อไว้วางใจในพระองค์ จากประสบการณ์ต่างๆ ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายได้สัมผัสถึงพระคุณของพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับความรักของพระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายมีความอุ่นใจที่พระองค์สถิตอยู่ภายใน พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียม พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงอวยพรปกป้องคุ้มครองอารักขา และข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับการหนุนใจจากพระวจนะของพระองค์ ว่าผู้คนมากมายพบปัญหา พบอุปสรรคในชีวิต พบกับการข่มเหง และสูญเสียบางสิ่งบางอย่างในโลกใบนี้ แต่พระองค์ทรงสัญญากับข้าพงหลาย ว่าข้าพงหลายจะได้รับบำเหน็จที่มาจากพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพร ข้าพงทั้งหลายคริสตจักรของพระองค์ ให้มุ่งมั่น มองที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ อยู่ที่บนไม้กางเขน และช่วยผู้คนเป็นอันมาก ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพรให้ข้าพงหลายได้เรียนรู้ความรักที่ยิ่งใหญ่เช่นนั้น ข้าพงหลายฝากมอบพันธกิจของคริสตจักร โดยเฉพาะการประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ มีการบุกเบิกคริสตจักรในที่ต่างๆในประเทศไทย ที่ยังมีคริสเตียนน้อย ไม่ว่าคริสตจักรจะส่งผู้คน ไปที่อำเภอปาย ที่แม่แตง ที่บ้านหัวซาว ที่อยุธยา ที่แม่ฮ่องสอน ที่เรือโลกอสโฮปที่ไปที่ต่างๆในโลกใบนี้ และ หรือแม้แต่ พันธกิจใดก็ตามที่พี่น้องข้าพงหลายได้อาศัยอยู่ และเป็นแสงสว่างเป็นท่อพระพร ไม่ว่าใกล้ไกล ขอพระองค์ทรงโปรดให้ข้าพงหลาย มีสันติสุขประจำวัน มีโอกาสได้เป็นพยานเรื่องราวของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดปกป้องข้าพงหลายจากซึ่งชั่วร้าย และให้ข้าพงหลาย ได้ พบพระคุณของพระองค์แบ่งปันพระคุณของพระองค์จึงอธิษฐานฝากมอบทุกสิ่งทุกอย่างและขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน